สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด คลิปนี้บ่เว้าถึงเรื่องนี้บ่ได้ครับพี่น้องนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าห้างแตกของจริงครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเนี่ยโรบินสันจันทบุรีนะครับ เมื่อวานนี่ โอ้ย เกิดหยังขึ้นครับ ถึงมอไซค์แห่อ้อมเมืองนะครับ แล้วก็หน้าเวทีเนี่ย คนเนี่ยเข้ามาเบิ่งเนี่ยเต็มเลยครับ โรบินสันเนี่ยแทบแตกครับทุกท่านนะครับ บอสบิ๊กถึงขั้นโพสต์มาแบบนี้เลยนะครับ บอสบิ๊กบอกว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมคนถึงรัก แต่ผมรู้แค่ว่าผมเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด วงเล็บ ขอบคุณ FC และนิยมยีนโรบินสันจันทบุรี ป๊าด พี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์มาแบบซี้นะครับ ประเด็นสำคัญข้อความก็คือว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมคนถึงรัก แต่ผมรู้แค่ว่าผมเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด ป๊าด ก็คือว่าเป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้น เสมอต้นเสมอปลายพี่น้องนะครับ บ่เลียนแบบไผ เป็นตัวของตัวเองนะครับ เว้าจั่งใดก็เฮ็ดตามที่เว้านะครับ ตามที่สัญญาไว้นะครับ FC เพิ่นก็เลยฮักนะครับพี่น้อง แล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ย ลาวเนี่ย ขนาดลาวบ่ได้ร้องเพลงครับพี่น้อง บางครั้งเป็นช่วงที่ลาวพูด ลาวแซวอยู่หน้าเวทีเนี่ยก็เป็นตาฟังนะครับ คนแห่ถ่ายรูป แล้วก็แห่เข้าไปจับไม้จับมือเนี่ยเยอะมากครับ ขนาดลาวเว้าซื่อๆเด้พี่น้องนะครับ ลาวก็โพสต์มาแบบนี้ FC เนี่ยดีใจนะครับ บอกว่า โอ้ ฉันก็รักบอสบิ๊กมากนะครับ บางคนก็บอกว่าเนี่ยห้างแตกของจริงนะครับ บางท่านก็บอกว่า คนดีคิดดีทำดีซื่อสัตย์ ไปไสก็มีแต่คนฮักนะครับ บางท่านก็บอกว่า รักโดยไม่มีข้อแม้นะครับ ป๊าด อีกคนหนึ่งนะครับ FC บอกว่า เจ้าฮักไผ ข้อยก็ฮักนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า รอกลุ่มปิดจ้านะครับ โอ้ยครับพี่น้อง เว้าเรื่องกลุ่มปิดวันที่ 8 นี่อย่าลืมซื้อบัตรเด้อครับ เปิดวงฤดูกาลปี 2 ครับ แขกรับเชิญเนี่ยน้องเบส คำสิงห์ครับพี่น้องนะครับ ขึ้นเวทีกลุ่มปิดด้วยนะครับ วันที่ 8 นี้ครับพี่น้อง แต่ว่าล่าสุดนะครับ บอสบิ๊กได้เผยรถบัสโตเกียวมิวสิค พร้อมกับสติกเกอร์ติดข้างรถพร้อมนักร้องเนี่ย เพียบเลยครับพี่น้องนะครับ ป๊าด นึกว่าแม่นรถบัสนักฟุตบอลนะครับ สโมสรต่างๆนะครับ อันนี้บ่แม่นครับพี่น้อง เป็นรถบัสของโตเกียวมิวสิค ป๊าด พี่น้องนะครับ เอาเบิ่งกันเอาครับ เบิ่งจังภาพเลยครับ รถบัสโตเกียวมิวสิค อเนกอนันต์นะครับพี่น้อง บ่มีไผเฮ็ดเด้ครับ ลาวเนี่ยหัวคิดการไกลอีหลี เป็นวงแรกนะครับที่ทำแบบนี้นะครับ ที่เอาสติกเกอร์มาติด แล้วก็ติดในส่วนของตัวหนังสือบักใหญ่เลยครับ โตเกียวมิวสิค ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ FC เห็นแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์เนี่ย เข้าไปคอมเมนต์ 1,000 กว่านะครับ กดไลค์อีก 30,000 นะครับพี่น้องนะครับ ขนาดลาวโพสต์รถบัสโตเกียวมิวสิคซื่อๆ นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าว้าวนะครับ บางคนก็บอกว่าสุดปังนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยแค่เห็นรถก็ตื่นเต้นแล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่ารออยู่กลุ่มปิด บางคนก็บอกว่าเลิศจ้า ให้ 100 ไม่หักสักคะแนนนะครับ บางคนก็บอกว่าจั่งใดคะ FC เฒ่าบ่ยอมเด้อ จับแยกกันแน่ มีแต่ถ่ายรูปคู่กันฝั่งนั่นน่ะ คือบ่เฮ็ดการเฮ็ดงาน ป๊าด พี่น้อง FC ท่านนี้ก็บอกแบบซี้นะครับ บางคนก็บอกว่าฉันลอกการบ้านทันไหม ป๊าด พี่น้องนะครับ ลอกการบ้านยากอยู่ครับ เพราะว่าแต่ละเฮ็ด เฮ็ดแต่ละอย่างนี่ สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง แล้วก็เหนือความคาดหมายในส่วนของบอสบิ๊กนะครับ เอาวันที่ 8 เนี่ยไปเบิ่งกันครับพี่น้อง หนุ่มอ๋องแล้วเอาข่าวสารดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวที่มีข่าวสารดีๆ มาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ